มารีวิวอีแต๋นให้ลูกค้าดูนะคะ ไล่เกียร์ให้ดูนะคะ ทดลองก่อนส่งนะคะ โอ้ พร้อมใช้งานนะคะ ระบบเบรก เบรกดีนะคะ เบรกดี
เกียร์ถอย
เกียร์ถอย อันนี้ถอยหลังนะคะ นี่เกียร์ถอยหลัง อันนี้ถอยหลังนะคะ ถอยหลังอยู่ เบรกดีมากนะคะ เบรกดีมาก เบรกเกียร์ดีนะคะ พร้อมใช้งานนะคะ อันนี้ใส่กระจกให้ใหม่นะคะ ไป เดี๋ยวไปเจอกันอีกคลิปนึงนะคะ เบรกเกียร์ดีนะคะ นี่มารีวิวให้ลูกค้าดูเนาะ เบรกเกียร์ดีพร้อมใช้งานนะคะ ตัวนี้พร้อมใช้งานนะคะ คันนี้จะมีสีชมพูแจมนะคะ เพราะว่าลูกค้าสั่งนะคะว่า ลูกค้าสั่งว่า เอาสีชมพูนะคะ ลูกสาวชอบสีชมพู ขอสีชมพูหน่อยนึง แม่ค้าจัดให้นะคะ จะมีสีชมพู แล้วก็ สีแดง สีเหลืองเนาะ สีฟ้าค่ะ คือตามสั่งนะคะ สามารถสั่งได้นะคะ ลูกค้าไปดูในเพจแล้วก็หาแบบมาเนาะ หาแบบมาก็บอกให้เราทำแบบนี้ก็จัดให้เลยค่ะ ตัวนี้เช็คสภาพพร้อมใช้งานนะคะ พร้อมใช้งานเบรกเกียร์ดีนะคะ มีฝาท้ายกระบะไม้รื้อทำใหม่นะคะ กระบะไม้รื้อทำใหม่เนาะ ค่ะ ค่ะ อันนี้คือรถอีแต๋นที่เสร็จเพิ่งเสร็จนะคะ ก็มารอเอาเครื่องออกนะคะ เพราะว่าลูกค้าซื้อแต่โครงเนาะ ลูกค้าซื้อแต่โครงนะคะ ตัวนี้เป็นลูกค้าจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ทำสีตามที่ลูกค้าสั่งเลยนะคะ ไม้เราเพิ่งใส่ใหม่รื้อนะคะ ไม้เดิมนี่รื้อออกเนาะ แล้วก็ใส่ใหม่ทั้งหมดนะคะ คัสซีหน้าสี่ค่ะ ลูกค้าชอบคันนี้นะคะ นี่รอเอาเครื่องออกเนาะ เพราะลูกค้าเอาแต่โครงนะคะ ก็ยังมีให้เลือกอีกหลายคันนะคะ ที่รอทำอยู่เนาะ ก็สนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะจ๊ะ <laughs> ลูกค้าสั่ง คือชอบสีชมพูนะคะ ชอบสีชมพู ลูกสาวชอบนะคะ ก็เลยว่า เออ เอาสีชมพูใส่ให้หน่อย เราก็จัดให้เลยนะคะ ก็จะมีสีชมพูปนไปด้วยนะคะ ปกติไม่เคยทำนะคะ คันนี้พอดีลูกค้าสั่งเนาะว่าลูกสาวชอบก็เลยจัดให้นะคะ ก็สวยนะคะ สวย สวย เป็นอีแต๋นหน้าตัดนะคะ พร้อมใช้งานเนาะ โอเคค่ะ